แด่ผู้เพียรศึกษา พระบาลีด้วยแรงใจ
เวลาที่เราอ่านหนังสือธรรมะหรือว่าคำสอนต่างๆ ที่แปลมาจากภาษาอื่น บางทีมันก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมันขาดขาดหายหายๆไป
อืม เข้าใจเลยครับ
คือเราเข้าใจความหมายตามตัวอักษรนะคะ แต่เหมือนกับว่าเอิ่มรสชาติหรือความลึกซึ้งดั้งเดิมมันจางลงไปหน่อย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้ละค่ะ กับหัวข้อที่ว่าทำไมภาษาบาลีถึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญสู่แก่นของพุทธธรรม
เป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ เหมือนเรากำลังฟังเพลงโปรด แต่ผ่านลำโพงที่เสียงมันแตกนิดๆ
ใช่เลย
เรารู้ว่าเป็นเพลงอะไร แต่รายละเอียดบางอย่างมันหายไป
คำเปรียบเทียบนั้นเป๊ะมากเลยค่ะ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของการคุยกันวันนี้ จากข้อมูลที่เราไปสำรวจกันมานะคะ บอกไว้ชัดเจนมากว่าภาษาบาลีไม่ใช่แค่ภาษาโบราณที่ตายไปแล้ว
ครับ
แต่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่บันทึกคำสอนเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาลองถอดรหัสกันดูค่ะ ว่าพิมพ์เขียวนี้มันมีความพิเศษยังไง
อือฮึ
และทำไมการกลับไปดูต้นฉบับถึงสร้างความแตกต่างได้ขนาดนั้น แล้วมันจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตในยุคนี้ได้ดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ ประเด็นหลักที่ข้อมูลทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยก็คือเอ่อความคลาดเคลื่อนในการแปลนี่แหละครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าภาษาบาลีหรือที่จริง ๆ ก็คือภาษามคธนะครับ
ค่ะ
มันคือภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้สื่อสารจริง ๆ เป็นภาษาพูดของคนในยุคนั้นเลย แล้วก็ถูกใช้บันทึกพระไตรปิฎกโดยตรง
อ๋อ
มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความถูกต้องทางภาษาศาสตร์นะครับ แต่มันคือการพยายามกลับไปฟังเสียงดั้งเดิมให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้
โอเค ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยที่อ่านเจอแล้วก็เอ๊ะ ขึ้นมาในใจเลยนะคะ ในข้อมูลบอกว่าภาษาบาลีมีโครงสร้างเสียงและคำที่เรียบง่าย แต่สื่อความหมายลุ่มลึก อันนี้มันมันฟังดูขัดแย้งกันนิดหน่อยนะคะ
ครับ อะไรที่เรียบง่ายมันจะลึกซึ้งได้ยังไงกัน ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ลองนึกถึงเครื่องมือช่างที่ออกแบบมาอย่างดีนะครับ มันอาจจะดูเรียบง่ายมาก แต่ใช้งานได้ตรงจุดแล้วก็แม่นยำสุดๆ
ค่ะ
ภาษาบาลีก็คล้ายๆกัน มันถูกขัดเกลามาเพื่ออธิบายสภาวะภายในจิตใจ และก็กฎของธรรมชาติโดยเฉพาะเลย เรามาดูตัวอย่างที่ชัดที่สุดกันดีกว่าครับ คือคำว่า ทุกข์
คำนี้คุ้นเคยกันดีเลยค่ะ ทุกข์ก็คือความเจ็บปวด ความไม่สบายใจไม่ใช่เหรอคะ
นั่นคือความหมายที่เราส่วนใหญ่เข้าใจกัน ซึ่งก็คือการแปลตรงๆจากคำว่า pain หรือ suffering ในภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แต่ในภาษาบาลีคำว่าทุกข์มีมิติที่กว้างกว่านั้นมากครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่ความรู้สึกเจ็บปวดส่วนตัว แต่มันคือการชี้ไปที่สภาวะพื้นฐานของทุกสิ่งเลย ว่ามันมีลักษณะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้
หืม
หรือมีความบกพร่องไม่สมบูรณ์ในตัวเอง พอเข้าใจแบบนี้ การรับมือกับความทุกข์ในใจเรามันก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวของเราคนเดียวอีกแล้ว แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้
โห นี่แค่คำเดียวก็เปลี่ยนมุมมองได้ขนาดนี้เลยนะคะ มันยกระดับจากเรื่องของอารมณ์ไปเป็นเรื่องของความเข้าใจโลกเลยทันที
ใช่ครับ
งั้นอีกคำที่เห็นในข้อมูลแล้วก็เอ่อมักจะเข้าใจกันแบบแบนๆมาตลอดก็คือคำว่าอนัตตา
อืม
ที่แปลกันว่าไม่มีตัวตน อันเนี้ยมันฟังดูว่างเปล่าหดหู่ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เหมือนกับจะบอกว่าเราไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอ
นั่นแหละครับคือกับดักของการแปลแบบคำต่อคำเลยคำว่าอนัตตาถ้าเราแกะจากรากศัพท์จริงๆอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าไม่มีตัวตนหรือ no self แบบสิ้นเชิง แต่ความหมายที่ตรงกว่าคือไม่ใช่ตัวตนหรือ not self
ไม่ใช่ตัวตน
และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันมีความหมายของสภาวะที่ควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ซ่อนอยู่ด้วยครับ
อ๋อ ควบคุมไม่ได้นี่คือกุญแจสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองคิดถึงการเต้นของหัวใจเราสิครับ มันเป็นของเราไหม ก็ใช่แต่มันใช่เราหรือเปล่า
ค่ะ
เราสั่งให้มันหยุดเต้นได้ไหน
ไม่ได้ค่ะ
ก็ไม่ได้ มันทำงานตามเหตุปัจจัยของมัน ร่างกายเราความคิดเราอารมณ์เราก็เหมือนกัน มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เราเป็นแค่ผู้ดู ไม่ใช่เจ้าของที่สั่งได้ทุกอย่าง พอเข้าใจอนัตตาในมิตินี้ มันไม่ใช่ปรัชญาที่น่าหดหู่เลยนะครับ แต่มันคือเครื่องมือปลดปล่อยชั้นยอดเลยนะ
โห
มันคือการบอกเราว่า เลิกพยายามจะควบคุมในสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้เถอะ แล้วเราจะเป็นอิสระ
เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันพลิกความเข้าใจเดิมไปหมดเลยนะ จากแนวคิดที่ฟังดูปฏิเสธโลก กลายเป็นคำแนะนำที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ปลอบประโลมจิตใจได้มากด้วย
ครับ
ว่าง่ายๆ ก็คือภาษาบาลีสามารถจับสภาวะธรรมหรือความเป็นจริงของธรรมชาติได้ตรงจุดกว่า
ใช่ครับ
พอแปลออกมาความหมายมันเลยเหมือนถูกบีบให้แบนลงไปตามกรอบของภาษาใหม่
นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญเลย มันเหมือนกับการพยายามอธิบายสีเฉดที่ไม่มีชื่อเรียกในภาษาเรานะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราก็ได้แค่บอกว่ามันเป็นสีฟ้าอมเขียวตุนๆอะไรทำนองนั้น แต่เราไม่มีคำที่จับเฉดสีนั้นได้พอดีเป๊ะเหมือนภาษาต้นฉบับ
ซึ่งการที่ความหมายมันถูกบีบให้แบนลงนี้เองก็น่าจะเชื่อมโยงกับประเด็นถัดไปของเราได้พอดีเลยนะคะ ที่ว่าการอ่านคำแปลมันเหมือนมองผ่านกระจกที่ขุ่นมัว
ครับ
หนึ่งในบทความที่เราได้มาถึงก็บอกว่า พุทธธรรมจำนวนมากอาศัยคำสั้นๆ ที่มีในทางปัญญาและภาวนา ซึ่งคำพวกนี้แหละที่พอแปลแล้วความหมายสำคัญมักจะตกหล่นไป
ใช่ครับ แล้วคำสำคัญพวกเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเสาหลักของคำสอนทั้งหมดเลยนะ พอเสาต้นหนึ่งความหมายเพี้ยนไป การทำความเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดก็อาจจะเอ็นเอียงตามไปด้วยได้
ในข้อมูลก็ยกตัวอย่างไว้หลายคำเลยค่ะ ทั้งสติ สมาธิ ปัญญา วิปัสสนา สังขาร วิญญาณ มรรค ผล นิพพาน
โอ้โห
แค่เห็นลิสต์นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นหัวใจสำคัญทั้งนั้นเลย งั้นเรามาลองเจาะคำที่ซับซ้อนที่สุดคำหนึ่งในนี้กันดีไหมคะ ที่ได้ยินบ่อยมาก แต่ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ เลยสักที นั่นคือคำว่า ปฏิจจสมุปบาท
เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะคำนี้คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของพลังในโครงสร้างภาษาบาลี คำว่าปฏิจจสมุปบาท ถ้าแปลแบบทั่วไปก็จะได้ว่า กฎแห่งเหตุและผล หรือการเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายเพราะอาศัยกัน
ค่ะ
ซึ่งฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่ดีใช่ไหมครับ
งงมากค่ะบอกตามตรง
แต่ถ้าเราแยกส่วนมันออกมาดูตามรากศัพท์บาลี ทุกอย่างจะชัดขึ้นเยอะเลยครับ คำนี้มาจากสองคำบวกกัน
ค่ะ
คือ ปฏิจจะกับสมุปบาท
ปฏิจจะกับสมุปบาท
ครับ คำแรก ปฏิจจะ มาจากปฏิ บวกอิจจะ แปลว่า อาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้น มันให้ภาพของสิ่งต่างๆ ที่พิงกันอยู่ เกื้อหนุนกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆ ส่วนคำหลัง สมุปบาท มาจากสัม บวกอุ บวกปาด แปลว่า การเกิดขึ้นพร้อม
อ๋อ เกิดขึ้นพร้อมไม่ใช่เกิดทีหลัง
ถูกต้อง นี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับ มันไม่ได้บอกว่ามีเหตุ A แล้วอีกพักหนึ่งถึงมีผล B แต่มันคือสภาวะที่เหตุและผลมันปรากฏขึ้นพร้อมกัน เป็นวงจรที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ที่ไม่มีต้นไม่มีปลาย
โอ้โห
พอเราเข้าใจโครงสร้างคำแบบนี้ ภาพในหัวมันจะเปลี่ยนจากการมองเส้นตรงของเหตุไปสู่ผล ไปการเห็นเครือข่ายหรือวงจรของชีวิตที่ทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันหมดทันทีเลย
เข้าใจแล้ว มันเหมือนกับว่า ไม่ใช่แค่ก้อนหินตกน้ำแล้วเกิดระลอกคลื่น แต่คือการที่ก้อนหินกับการเกิดระลอกคลื่น มันเป็นปรากฏการณ์เดียวกันที่แยกขาดจากกันไม่ได้เลย
ใช่เลยครับ
นี่คือพลังของภาษาดั้งเดิมจริง ๆ คือมันไม่ได้ให้แค่ความหมาย แต่ให้โครงสร้างของความคิดมาด้วยเลย
ใช่ครับ มันทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงของทุกอย่าง งั้นเราลองมาดูอีกคำที่ดูเหมือนจะง่าย แต่จริง ๆ แล้วลึกซึ้งมาก อย่างคำว่า สติ ที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อ mindfulness เป็นยังไงครับ
ค่ะ
คิดว่ามีความหมายอะไรซ่อนอยู่อีกไหม
ก็น่าจะเป็นความระลึกรู้ตัว การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่หรอคะ อันนี้น่าจะตรงตัวแล้วนะ
ใกล้เคียงมากครับ แต่ยังมีความลับซ่อนอยู่อีกนิดหน่อย รากศัพท์เดิมของคำว่าสติ ในภาษาบาลี มีความหมายเชื่อมโยงกับคำว่าสอรอ ที่แปลว่าระลึกหรือจำได้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่การจำเรื่องในอดีตนะครับ มันคือความสามารถในการระลึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน มันมีนัยยะของความไม่ลืม ไม่เผลอไผล
เดี๋ยวนะคะ พอใช้คำว่าระลึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน มันให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปเลยนะ มันไม่ใช่แค่การอยู่เฉยๆ แต่เหมือนมีความจงใจ มีความพยายามเบาๆ ที่จะดึงตัวเองกลับมา
ถูกต้องครับ มันมีความ active อยู่ในนั้น ลองนึกภาพเรากำลังพยายามทรงตัวบนเชือกเส้นเดียวนะครับ
ค่ะ
สติก็คือการระลึกอยู่ตลอดเวลาว่า ต้องทรงตัวนะ ต้องรักษาสมดุลนะ มันไม่ใช่แค่การรู้ตัวว่าอยู่บนเชือก แต่คือการทำงานของจิตที่คอยกำกับให้เราไม่ตกจากเชือก
อ๋อ
ดังนั้นสติในความหมายดั้งเดิมจึงไม่ใช่แค่การรับรู้แบบเฉยๆ แต่เป็นทักษะของจิตที่ต้องฝึกฝนให้ว่องไวและต่อเนื่องครับ
โอ้โห แค่เปลี่ยนความเข้าใจนิดเดียว วิธีการฝึกปฏิบัติก็คงเปลี่ยนไปเลย จากแค่การเฝ้าดูไปการคอยดึงกลับมาอย่างนุ่มนวล
ครับ
นี่มันทำให้เห็นเลยว่าความแม่นยำของคำศัพท์มันสำคัญขนาดไหน
ใช่ครับ แล้วมันก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด แล้วความแม่นยำนี้มันมีประโยชน์อะไรในทางปฏิบัติ
นั่นสิคะ พอฟังมาถึงตรงนี้ก็เริ่มสงสัยเหมือนกันว่า โห มันดูเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งมากเลยนะ คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนักวิชาการหรือพระเณรจำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยหรอ แต่ในข้อมูลก็ชี้ไปที่ประเด็นสำคัญว่า ความจำเป็นของภาษาบาลีนั้นคือ การรักษาความบริสุทธิ์ของคำสอน และช่วยให้การปฏิบัติภาวนาตรงแนวมากขึ้น
ครับ
ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนที่สนใจในเรื่องนี้
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการ แต่การที่เราพยายามทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำสอน แม้จะเพียงเล็กน้อย ก็เหมือนกับการที่เรามีแผนที่ที่ถูกต้องอยู่ในมือ โอกาสที่จะหลงทางก็น้อยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติภาวนาที่มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ตรง
แล้วมันช่วยให้การปฏิบัติตรงแนวมากขึ้นได้อย่างไรคะ พอจะยกตัวอย่างคำอื่น ๆ ที่เห็นภาพชัด ๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ในข้อมูลของเรายกตัวอย่างคำศัพท์เชิงภาวนาไว้อีกหลายคำ เช่น วิมังสา วิราคะ อุเบกขา
ค่ะ
คำเหล่านี้ไม่ใช่แค่ concept ทางปรัชญาที่เราต้องท่องจำ แต่เป็นสภาวะทางจิตที่เราต้องฝึกฝนให้เกิดขึ้นจริง ลองดูคำว่าอุเบกขาสิครับ คำนี้มักจะถูกแปลว่า ความวางเฉย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าศาสนาพุทธสอนให้เราเฉยเมย ไม่ยินดียินร้ายกับโลกรอบข้าง ซึ่งฟังดูเย็นชาแล้วก็ไม่น่าทำตามเลย
นั่นคือผลของแปลที่คลาดเคลื่อนอย่างร้ายแรงเลยครับคำว่าอุเบกขา ถ้าเรากลับไปดูรากศัพท์ มันมีความหมายว่าการเข้าไปดูอยู่ใกล้ๆ หรือการเฝ้ามองอย่างพิจารณา
การเข้าไปดูอยู่ใกล้
ครับ ลองนึกภาพแพทย์ที่กำลังผ่าตัดคนไข้สิครับ แพทย์ต้องมีใจที่นิ่ง มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดอย่างเต็มที่ ไม่ได้เฉยเมยเลยแม้แต่น้อย
ๆ อ๋อ
นั่นแหละครับคือสภาวะของอุเบกขา
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก คือมันไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความนิ่งและมั่นคงที่เกิดจากปัญญาและความเข้าใจ
ใช่ครับ
มันคือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกอย่างเต็มที่ แต่ใจไม่กระเพื่อมไปตาม
ถูกต้องที่สุดครับ เมื่อเราเข้าใจความหมายตามรากศัพท์แบบนี้ ความหมายจะค่อยๆ คลี่ออกเป็นประสบการณ์ในจิตของเราเองทำให้การฝึกฝนจิตใจนั้นมั่นคงและชัดเจนขึ้น ไม่ใช่การปฏิบัติแบบเดาสุ่ม หรือทำตามๆกันไปโดยไม่เข้าใจแก่นแท้ของมัน
ค่ะ
และประเด็นสุดท้ายที่เชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับชีวิตยุคใหม่ในอย่างน่าทึ่งก็คือ กฎธรรมชาติต่างๆ ที่ภาษาบาลีอธิบายไว้นั้น มันเป็นเรื่องสากล และไม่ขึ้นกับกาลเวลาครับ
หมายความว่าความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องอนัตตา เรื่องอุเบกขา มันยังคงเป็นจริงกับมนุษย์ในยุค เอ ไอ เหมือนกับที่เป็นจริงในยุคพุทธกาลอย่างนั้นหรอคะ
ใช่เลยครับ เพราะมันคือคู่มือการทำงานของจิตใจมนุษย์ และจิตใจของเราก็ยังคงทำงานด้วยกลไกเดิมๆ ไม่ว่าเทคโนโลยีภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม
จริงด้วยค่ะ
ภาษาบาลีเป็นเพียงเครื่องมือที่อธิบายกฎสากลเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำที่สุดเท่านั้นเอง ดังนั้นการเข้าใจภาษานี้จึงไม่ใช่การเรียนเรื่องโบราณ แต่เป็นการเรียนรู้เครื่องมือที่จะมาทำความเข้าใจชีวิตของเราในปัจจุบันนี่แหละครับ
ฟังแล้วเห็นภาพรวมทั้งหมดชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้ทำให้เห็นว่าภาษาบาลีเป็นเหมือนสะพานจริงๆ
ครับ เป็นสะพานเลย
เป็นสะพานที่แข็งแรงมากที่เชื่อมคำสอนดั้งเดิมเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน เข้ากับการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราในยุคปัจจุบันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ การเข้าใจภาษานี้แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถช่วยเปิดมุมมองใหม่ต่อธรรมะทำให้เราเห็นแก่นสารแท้ โดยไม่หลงไปกับรูปคำหรือความหมายที่อาจจะแปลผิดเพี้ยนไป
ใช่เลยครับ ดังนั้นการพยายามทำความเข้าใจภาษาดั้งเดิมนี้ จึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้เพื่อเพิ่มความรู้หรือเพื่อความขลัง แต่มันยังเป็นการร่วมสืบทอดมรดกทางจิตวิญญาณที่ล้ำค่านี้ให้คงอยู่อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ต่อไปด้วย มันคือการส่งต่อแผนที่ที่ชัดเจนที่สุดให้กับคนรุ่นหลัง
เป็นการปิดท้ายที่ทรงพลังมากค่ะ